สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ให้มาอยู่กับคูโบต้า ยู ห้าสิบห้า ครับ control โดยอาจารย์ไม้ครับ กับหน้างานของเขาวันนี้ครับที่ว่าตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เคลียร์คันบ่อเรียบร้อยแล้วครับสวยงามนะครับดูสะอาดสะอ้านครับเหลือตรงนี้นิดนึงฮะ นี่ฮะ ตรงนี้นิดหน่อยก็จบแล้วครับ สำเร็จลุล่วงนะครับบ่อนี้ครับเนาะบ่อที่หนึ่งครับ นะฮะ มืออาชีพครับเก็บงานตามเรื่อยๆครับ เคลียริ่งงานตามครับ ช่วงเช้า อาจารย์ไม้ก็เริ่มเคลียริ่งครับยังไม่ได้กินข้าวกันครับวันนี้ น้องๆลงงานแต่เช้าครับเนี่ยดูสะอาดสะอ้านครับดูเป็นรูปเป็นร่างของ โคกหนองนาขึ้นมาแล้วครับใช่ไหมครับ นี่ฮะ ด้านบนนี้พวกเราก็จะทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเคลียริ่งให้ท่านครับ แล้วก็จะทำเป็นที่โนนครับท่านจะได้ปลูกบ้านตรงที่บอกวันนะครับ ปลูกที่อยู่อาศัยตรงนี้ได้ครับเพราะว่าเป็นที่โนนครับตรงนี้ สวยงามครับผม ฝีมือจานไม้ครับ เคลียร์พื้นที่ครับผม เดี๋ยวตรงนี้หน่อยฮะ ฝีมือไม่ธรรมดาครับพี่ไม้ของเราทำงานวันนี้ กับวันที่สองของพวกเราครับ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบคือการเคลียร์ริ่งพื้นที่ครับ เก็บงานครับ ทำความสะอาดครับเนาะ ตกแต่งคันบ่อ ขอบบ่อให้สวยงามครับ แห้งเร็วมากๆเลยครับเจอ ลมเย็นอย่างเงี้ยแห้งเร็วแป๊บเดียวแห้งแล้วฮะ ถือว่าแห้งเร็วมากครับ บรรยากาศ อย่างนี้ครับผมเนาะ อากาศอย่างนี้ครับทั้งแดดทั้งลมครับ ดึงดินลงไปครับเคลียร์ ดินให้เสมอครับผมด้านนี้เนาะ จะได้เสมอทั้งสองฝั่งครับทั้งด้านโน้นและด้านนี้ฮะ เรียกว่าคันบ่อครับตอนนี้ มองจะดูสวยงามครับผม ดูสะอาดหูสะอาดตาครับ รูปร่างสวยงามครับผม แต่บ่อนี้ครับไม่มีน้ำซึมออกแล้ว ซึมออกแต่น้ำด้านบนครับที่ว่าความชื้นยังอยู่ด้านบนครับ แต่ด้านล่างไม่มีน้ำเลยครับผมเนาะเป็นดินเหนียว แข็งโป๊กเลยครับ ตรงนี้เราเว้นไว้ให้เพื่อเป็น เขาเรียกว่า คลองไส้ไก่ครับตรงนี้เราจะทำคลองไส้ไก่ครับแล้วก็ พอจบจากบ่อนั้นก็จะดึงคลองไส้ไก่ออกทางนี้ไปครับไปถึงนู่นครับ เชื่อมบ่อที่หนึ่งและบ่อที่สองด้วยกันครับ รถเล็กก็น้ำหนักเบาครับเนาะ เคลียร์กองดินก็ง่ายครับหรือไม่ใช่ว่าเคลียร์ง่ายครับเข้าที่แคบได้สะดวกสบายครับ เข้าที่แคบได้สะดวกเพราะว่าน้ำหนักมันก็แค่ห้าตันครึ่งครับเนาะ แต่ว่าเราก็วางตำแหน่งรถให้ได้เหมาะสมครับ ได้เนื้องานครับผมเนาะ นี่ฮะ พัฒนาขึ้นเยอะครับผมกับคนขับของเราครับเนาะกับ ทีมงานรถเล็กของพวกเรา แต่ก่อนว่าไม่กล้าจับว่ามันเร็วครับ ไม่แล้วครับตอนนี้คือบอกว่าช้าแล้ว พอคล่องตัวก็บอกว่ารถช้าแล้วครับ คันนี้เราทำมาเรา ออกมาคันนี้ได้เกือบปีนะฮะ ไม่เคยได้หยุดเลยครับทำโคกหนองนาตลอดครับ เดินตามพี่ๆคันใหญ่ๆทุกคันเนี่ย ก็คือเก็บงานครับ แต่ก่อนหาตำแหน่งงานให้ไม่เจอครับยังไม่สมยังไม่ลงตัวเนาะ ว่าจะให้อยู่ตำแหน่งไหน ทำยังไงฮะแต่ตอนนี้รู้แล้วครับ คันใหญ่นี่คือ โกยโกยแล้วก็เดินหนีเลยครับรอให้คันเล็กนี่เคลียร์ได้เลยครับ ฝีมือการเคลียร์นี่ถือว่าสุดยอดเลยครับ คนเป็นงานก็พูดง่ายกันเนาะ เราก็อ่านเกมออกแล้วก็พูดได้ครับเนาะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เป็นงานก็เนี่ยฮะเผื่อได้เป็น เปิดเข้ามาชมก็ได้รู้ครับเรื่องการขุดโคกหนองนา แบบรูปแบบของพวกเราเป็นยังไงกันเนาะ พี่พี่ปรมาจารย์หลายๆท่านครับจะพูดออกสื่อนะครับพี่อย่างพี่เสมพี่ศักดิ์นะครับเป็นมืออาชีพระดับเรื่องโคกหนองนาโมเดลครับ เพราะท่านนี้ไม่เคยได้ทำงานหลวงครับทำแต่งานราษฎร์ก็เอาเงินไม่หมดแล้วครับเนาะเพราะว่าคิวยาวถึงปีหกห้าปีหกหกครับ ใครๆก็ต้องการทีมงานที่มีคุณภาพครับทำโคกหนองนาเนาะ เพราะว่างานพวกนี้ครับถ้า พวกเราทำไม่ได้มาตรฐานเลยคือว่าแย่ครับเพราะต้องเอาทำออกมาสวยงาม มีประสบการณ์สามารถที่จะบอกเล่า หรือว่าสามารถที่จะแนะนำ เจ้าของแปลงหรือครัวเรือนที่สนใจหรือผู้ว่าจ้างเราได้ครับเนาะ บางที คนจ้างเขาก็ได้ดูแค่ใน YouTube ดูแค่ เรื่องของ ความสวยงามของโคกหนองนาที่สำเร็จแล้วครับแต่ไม่ได้ เห็นภาพของโคกหนองนาที่ ยังไม่ได้ก่อสร้างครับ เกะกะเขาครับนะ เก็บรายละเอียดครับเพื่อความสวยงามครับเนาะเก็บได้เก็บแต่ก็ต้องเก็บให้ดูดีนะครับเนาะ เราทำงานก็ให้เขาชมครับอย่าให้เขาว่าได้ว่าพวกเรา ไม่มีฝีมือเนาะ รับงานมาแล้วก็ต้องเอาให้ดีครับผม งานหลวงก็คือขอให้ได้ตามแบบครับขนาดถึงบ่อรูปแบบบ่อถึงครับ ไม่ได้เซ็นสัญญาว่าจ้างว่าให้เนียนรีดให้เนียนหรอกครับผมแต่ว่าพวกเราก็ทำให้ครับเนาะ ตรงไหนพอทำได้เราก็ทำนะครับดูเพื่อความสวยงามของ เนื้องานครับ ออกมาแล้วก็สบายหูสบายตาครับผมเนาะ อาจารย์มาจะบรรเลง รูปไปครับ ช่วงนี้ยังรูปได้ครับถ้าปล่อยพวกนี้รูปไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าดินมันจะแห้งแล้วครับผม ดินแห้งนี่รูปไม่สวยแล้วครับ ที่จริงรูปมันก็ไม่ใช่เรื่องยากครับเนาะ มีมือรูปแป๊บเดียวครับ เพื่อความสวยงามครับผม และชื่อเสียงของพวกเรา การลูบก็ดีนะครับคือมันจะมันจะดินเหนียวมันจะไปจับตัวกันนะครับเนาะมันก็รีดดินนะครับให้มันแข็งเนาะให้มันให้มันติดกันครับ มันก็จะสวยงามครับผม อ้าวเอาละ ว้าดินมันน่วมกว่าตรงนี้ฮะ อ่ะ เป็นดินเหนียวครับ ต้องเก่งเรื่อง control ครับมือต้องนิ่งครับเนาะวางตำแหน่งให้ถูกครับ นี่ฮะ ใหม่ๆก็ธรรมดาครับเนาะทำยังไม่เป็นนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นงานก็ดูคล่องไม้คล่องมือแล้วครับเนาะ นี่ฮะ นี่ดึงให้ถูกครับดึงให้ได้จังหวะครับผมเนาะ คนภาคเนี่ยก็ไม่รู้ครับทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าคนขับเขาทำเป็นครับ แต่เราก็มองเขาทุกวันเขาก็รู้เนี่ยพอมันแห้งไปก็จะจับตัวไปครับแล้วมันก็จะ ติดกันเงี้ยเนาะเป็นดินเหนียวเนาะ มันจะมองดูสวยงามครับ อ้าวอึบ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 นี่ฮะ ไปได้ครับแค่นี้ไม่มีปัญหาครับผมเนาะ ดินแค่นี้เอาไม่อยู่ครับเพราะว่า ดินมันไม่ได้เละตุ้มเป๊ะมากครับมันพอได้ครับ เคลียร์ให้จบเลยครับ ต้องเดินมาหลายรอบครับ รอบนี้คือรอบปิดงานครับรอบสุดท้ายเนาะ คือเดินไล่จบทีเดียวเลยครับ มาดูฝีมืออาจารย์ไม้ครับทีมงานของพวกเรา ลูบคันครับแต่ง slope ครับเรียกว่าแต่ง slope เนาะ แต่งคันครับแต่ง slope นะฮะ โดยการใช้ปุ้มกีครับ อันน้อยๆครับ ลูบเพื่อความสวยงามอันนี้คือการแต่งเพื่อความสวยงามครับ ทำเพื่อความสวยงามครับเนี่ย อืมนี่ฮะ ธรรมดาสักที่ไหนฮะ มือน้อยๆครับลูบรีดขึ้นไปครับรีดขึ้นไปสุดครับ ค่อยๆรีดครับต้องมีต้องใจเย็นด้วยครับค่อยๆรีดค่อยๆบรรจงรีดครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ขยับตัวช้าหน่อยอ้าวได้ครับไปได้ครับไปได้ฮะ เนี่ย รีดแล้วมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมเพราะดินเหนียวมันจะแน่นเหมือนเราปั้นนะครับเนาะ แล้วมันก็จะดูสวยงามครับดูแน่นฮะ อืมยิ่งเป็นหน้าแรงก็ยิ่งแต่แดดอย่างเงี้ยเนาะ รีดเสร็จพรุ่งนี้แข็งโป๊กครับ พรุ่งนี้แข็งโป๊กแน่นอนครับ อ๋อ อืมนี่ฮะ ใจเย็นมากๆเลยครับ นี่ฮะ ต้องมีความใจเย็นและปราณีตครับผม อืมยิ่งเป็นดินเหนียวยิ่งรีดสวยฮะ นี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ทีมงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับการทำงานโคกหนองนาของฤดูกาลใหม่ครับผมยังปีหกสี่อยู่ครับ แต่เป็นการเริ่มฤดูกาลใหม่ของพวกเราครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ